ยักษ์ใหญ่เชียร์90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ วันนี้เจ้ายักษ์ก็ ตัดหญ้าแปลงยางอยู่นะคะ เดี๋ยว ฝั่งนี้คือยังรกอยู่เหลืออีกไม่กี่โสดเอง แต่ว่า คือต้องเก็บแล้วมันเป็นแคงที่ลาดเอียง เราจะเก็บฝั่งนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะเข้าอีกฝั่งนึง อันนี้จะไม่ซอยนะคะ ฝั่งนี้เพราะว่าซอยไม่ได้ มันเอียงเยอะ มันตีนควรตะกล้องไม่ ไป ขากล้องตะกล้องหัก นี่ไม่ทีพอเดินไปปุ๊บเดี๋ยวกล้องมันสั่นเกรงใจพี่เพื่อนจังดูแล้วเดี๋ยว กล้องสั่น อันนี้ก็เดี๋ยวนาแกตัดตรงนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้นะคะฝนไม่ตกก็น่าจะเปลี่ยนจานเป็น3จานหรืออีกวันหนึ่งก็ได้เว้นไว้ก่อนเพราะว่า ดินมันยังไม่แห้งดี จริงๆ นัดกับพี่ที่ปลูกสับปะรดแล้วว่าจะไปลง3จานใช่ไหมคะ บอกแกแล้วเราก็โทรไปบอกว่าเดี๋ยว ยังไงก็เดี๋ยวจะเข้าไป ให้น้าแค่นี้ก่อน ถามน้านะบอกว่ามันดินไม่แห้งทีผม ไม่อยากไป เพราะว่าไปก็เดี๋ยวทำมันลำบากมันไม่สวยมันไม่ดี มัน เละอะไรประมาณนั้นลุงก็ไม่ไปอะไรประมาณนี้ค่ะแกบอกเดี๋ยวผมมาเก็บ ตัดหญ้าก่อนเดี๋ยวพอมันแห้งผมจะไปให้ อีกอย่างหนึ่งคือแกบอกจานน่ะมันต้องอัดจาระบี ก็ไปซื้อจาระบีมาให้นะคะวันนี้เดี๋ยวค่อยไป แกสั่งแล้วแกบอกผมบอกหลายวันแล้วนะ ลืม ด้วยความที่ไม่ได้ค่อยได้ลงจานนะคะ ก็เลย ไม่ค่อยตรงนี้จะโยกเยกนิดนึงแล้วก็ลำบากนิดนึงเลย ที่มันเอียงค่ะที่มันแข็งมัน เขาเรียกอะไร มัน ไอ้นี่ขึ้นนี่ลง แต่กล้อง ก็เดี๋ยวจะสั่นๆเพราะว่าด้วยความที่เดินไม่ได้มีขากล้อง มันจะโยกเยกก็เลยต้องยืนที่นิ่งๆมันจะเอียงนะคะตรงเนี้ยแปลงฝั่งเนี้ยค่ะฝั่งที่เหลือเนี่ย เราก็เลยซอยไม่ได้เพราะว่ามัน ตีนควร ที่เขามีหลักฐานนะคะไม่ใช่ไม่มีแต่ว่ามันแบบ จริงๆของเขามีหลักฐานหมดแหละแต่ว่าในความที่แบบมันเอียงไงมันตีนควรว่าตีนเขาแต่ตีนไม่มากไงมันแบบ นั่นแหละ มันก็สโลปลงไป เยอะๆเนี่ย เหมือนลูกระนาดเลยวิ่งขึ้นวิ่งลง ลุ้นอยู่ค่ะว่าฝนจะแล้งให้เราอีกกี่วัน แต่จะพยายามเดินนิ่งๆนะคะ เพราะว่าถ้าฝน อุ้ยข้างล่างนี่หินเยอะด้วยเนี่ย แล้งให้เราหลายๆวันไอ้สักถึงสิ้นเดือนก็พอดีอะ แฟนน้าแค่บ่น เดือนนี้ <laughs> โอ้หิน หินเยอะค่ะตรงนี้ ข้างล่างนี้นะคะ มันเป็นทราย แล้วก็หิน คางคกหินกรวดอะไรก็ไม่รู้อะเต็มเราเดินใกล้ไม่ได้ เราดูข้างล่างเนี่ยจะเดินจะลากลงไปเนี่ย อันตราย เหมือนกัน แล้วทีนี้นะแกจะตัดห่างจากต้นยาง เยอะอยู่นะคะเพราะว่ารากยางลอย จะ เก็บแบบติดๆไม่ได้ เหมือน บางส่วนคือเราเก็บติดขอบต้นยางเลยได้ เดี๋ยวต้องห่างนิดนึง ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าส่วนนี้คือเขา จะมีคนมาเหวี่ยงรอบ ขอบอยู่แล้ว ไอ้ระหว่างต้น เราก็วิ่งห่างๆได้ โอ้อันนั้นต้นเนียงลม เช้านี้นะคะยุงเยอะ โอ้ยยังลื่นอยู่นะเนี่ย คือมันเอียงลงฝั่งนี้นะคะจากข้างบนลงมาเทลงมาเนี่ยเรียกว่าตีนควน เอียงลงมาเทลงมา แล้วฝั่งนี้นะคะเพราะถ้าฝนตกเยอะๆมันจะลื่นเราก็ทำไม่ได้เหมือนกัน อันนี้นะแกบอกว่า แกมั่นใจว่าแกทำได้เมื่อเช้าถามแกแล้ว ว่าไปลงจานหรือเปล่านะบอกไม่ครับผมเพราะว่า มันจะไอ้ที่จานเนี่ยดินมันเปียกมันลุนลำบากแล้วก็ลงจานก็ลำบากอะไรเงี้ย ขออีกวันหนึ่งแกบอก ตัดหญ้าก่อนค่อยเปลี่ยนจาน โอ้ยมันฉุดมาฝั่งนี้ เดี๋ยวตากล้องขออนุญาตเอ้ย ย้ายที่ก่อนนะคะแล้วเราพบกันคลิปหน้านะคะ ยักษ์ใหญ่T-S 90ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะแล้วขออภัยด้วยนะคะตากล้องอาจจะลงคลิปเก่าไป ตอนนี้คือตากล้องต้องย้ายที่ก่อนเพราะว่ามันฉูดมาฝั่งนี้ค่ะ อันตรายค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะ